ตอนนี้เวลา ตีสี่สี่สิบเจ็ดนาที เดี๋ยวเรามาดูครับว่า Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ นี้จะขับถึงเชียงใหม่แบบไม่ชาร์จได้หรือเปล่านะครับ และตอนนี้มีการประเมินไว้เรียบร้อยแล้วว่าแบตเตอรี่จะไม่พอ เราไปดูครับว่าเราวิ่งมาแล้วกี่กิโล ตอนนี้แบตเตอรี่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิ่งมาแล้ว หนึ่งร้อยสิบ กิโล ตกแล้วตอนนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม กิโลนะครับ
ต่อไปเราก็เดินทางเข้าสู่จังหวัดชัยนาทและก็มุ่งหน้าสู่นครสวรรค์ ยินดีต้อนรับสู่กำแพงเพชร วิ่งมาแล้ว สองร้อยห้าสิบ กิโล แบตเตอรี่ใช้ไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ คันนี้ครับ เราใช้ แอล ซี ซี เป็นหลักนะครับ โดยความเร็วเฉลี่ยของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆชาวจังหวัดตากครับ
และตอนนี้ครับเราก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วครับ เราวิ่งมาแล้วครับ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลครับ อยู่ที่ตากครับ เดินทางกันต่อครับ
สำหรับ Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ คันนี้นะครับ หนึ่งการชาร์จ เอ็น อี ดี ซี เขาระบุไว้ว่า เจ็ดร้อยสามสิบ กิโลเมตร และตอนนี้ครับเราวิ่งมาถึงจังหวัดลำปางกันแล้ว นี่น่าจะเป็นการทดลองคันแรกในประเทศไทยนะครับ ที่เราขับทางไกลแบบไม่ชาร์จไปถึงเชียงใหม่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะเป็นอย่างไร เรามาอัปเดตกันครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ หกเปอร์เซ็นต์ และระยะทางยังเหลืออีก สามสิบสาม กิโล แต่ที่แน่ๆครับ พอเราเห็นป้ายคำว่ายินดีต้อนรับสู่จังหวัดลำพูน เราก็รู้แล้วว่าภูเขาเราจะไม่เจออีกต่อไปแล้ว และต่อไปครับนี่คือสิ่งที่เกินคาดครับ ก็คือไม่โชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ครับ เห็นครั้งล่าสุดแค่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ต้องกลัวครับ เราสามารถดูตรงนี้ได้เพราะว่าสเปคคันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ฮาว และตอนนี้คือ เก้าสิบเก้า นั่นหมายความว่ายังวิ่งได้อีก หนึ่ง กิโลวัตต์ฮาวนะครับ และในที่สุดครับผมก็พาทุกท่านมาถึงครับ Super อี วี Hub ที่ศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่
สรุปครับ หนึ่งการชาร์จเราถึงเชียงใหม่ครับ กับนี่ครับ Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ Long Range อาร์ วี ได้ครับผม สุดยอดเลยครับ
ไว้รอติดตามรีวิวฉบับเต็มกันเร็วๆนี้ได้เลย